วันนี้นะคะ plan ของเราก็คือเราจะไปแม่กำปอง อันนี้คือระเบียงวิวนะคะ ทำไมขำอ่ะ
วันนี้ก็คือตื่นประมาณตี 5
Bye bye
ข้าวซอย
ข้าวซอย
แล้วก็
อ่ะหิว
ส้มตำด้วย
ส้มตำ
แต่มันจะมีมันแบบเกรดแบบโลละ1,000 กว่าบาท2,000อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะน้องเพลงที่เราดูมาแล้วมีตายายอ่ะ
อันนี้ก็คือวิวหมู่บ้านในวันนี้นะจ๊ะ มาแล้วนะคะ
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine.
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that.
วันนี้นะคะ plan ของเราก็คือเราจะไปแม่กำปอง เป็นที่ที่เพลงอยากไปมากเพราะว่าไม่เคยไปมาก่อนแต่ก็เป็นที่ที่เราจะไปอยู่กัน2คืนด้วยกันแต่ว่าเป็นที่พักคนละที่นะคะแต่ว่าอยู่ในแม่กำปองเหมือนกันก็ใครอยากจะดูว่าวันนี้เนี่ย journey จะเป็นยังไงจะไปไหนบ้างจะไปถ่ายรูปที่ไหนแล้วก็แม่กำปองจะเป็นยังไงสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปนะคะวันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นกันเดี๋ยวเพลงจะพยายามถ่ายมาให้ดูบรรยากาศต่างๆแล้วก็ที่พักด้วยว่าเราพักที่ไหนนะคะราคาเท่าไหร่ก็ติดตามชมนะคะทุกคน โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักคืนแรกที่แม่กำปองนะคะก็เราพักกันที่ตื้อดึงบ้านอิงดาวที่แม่กำปองนะคะ นี่อันนี้เนี่ยเราไม่ได้พัก2คืนนะแต่เราอยู่2คืนเราพักคืนแรกแล้วก็อีกคืนนึงเราจะไปพักอีกที่นึงนะคะซึ่งอยู่ในแม่กำปองเหมือนกันโอเคตอนนี้เนี่ยอัปเดตนิดนึงพระอาทิตย์กำลังจะตกคือดีมากแล้วก็พี่ฝนกำลังขนของนะคะซึ่งเราขอถ่าย insert ก่อนนะเราจะไปช่วยพี่ฝนขนของอันนี้เนี่ยจะเป็นทางขึ้นไปห้องพักเราเองนะคะโอเค ไปกันเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบห้องนึงแต่ว่า2ชั้นก็คือ1หลังนั่นแหละแต่ว่าจะไม่ได้เป็นแบบบ้านหลังๆนะทุกคนอันนี้คือห้องพักเราเอง แล้วก็จะมีข้างบนนะคะเป็นห้องใต้หลังคา อย่างนี้
ขนของก่อน
นี่วิวหลักล้านมากเลยแก
ก็แพนอย่างเงี้ยก็อาโฮนี่ว่าหนูก็อยู่บนนู้น
อ่ะ ตือดึง <laughs> อันนี้คือระเบียงวิวนะคะ ที่เขาจะแบบเป็นคาเฟ่ดังๆ อยู่บนสุด อันนี้ก็คือเราจะเป็นอันถัดมาเลย นี่ห้องเราเองอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นของแม่ปลาแล้วก็พี่หมอกนอน เราจะไป ยกของกันก่อน
น้องข้างในมันเป็นยังไงอะครับ
คะ
มันเป็น
ข้างในห้องเหรอคะ
มันนอนได้กี่คนครับ
อ๋อข้างล่างจริงๆมันสองคนข้างล่างสองคนข้างบนแต่ว่าของหนูให้เขาเสริมฟูกอะค่ะก็คือจะได้สามคนข้างล่างสามคนข้างบน
ทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ3,000 3,000คือ2,000ใช่ เอายังหนึ่งมันเหมือนรออะเดินเข้ามาได้ไหมหนึ่งสองสาม ฟ้าสวยหรือเปล่า ทำไมขำอ่ะ ได้แล้ว
คุณเออ ระเบียงวิว
I don't usually cry at all, but wow, is it always close range?
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มาดูดอยนะคะ ก็มีชาบูหมู ชาบูรวม หมูกระทะรวม ชุดละ300 บาทนะคะ จะได้ให้พี่ฝนพูดเราเรื่อง
ขอดูเนี่ยซี่โครงหน่อยเนาะ
มีอันนี้ด้วย เฮ้ยทำไม ตอนแรกที่เรามาถึงยังไม่มีใครเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเมื่อกี้แหละที่เพลงถ่ายไปมาดูดอย
มาดูดอย
<laughs> แล้วก็เราสั่ง
แต่ว่าไม่มีดอยเลย
มันยังไม่มีดอย มาดูหมูกระทะ เราสั่งหมูกระทะไปนะคะ ก็หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมนะจ๊ะ
หมูกระทะก็คือหมูกระทะแหละ
ก็นั่นแหละ แต่ว่าก็แบบอยากให้เห็นหน้าตาไงโอเค เจออีกที มาแล้วนะคะ
แต่ว่าไปที่ไหนต้องไปกินหมูกระทะที่นั่นเหมือนไปเช็คอิน
เดี๋ยวเรามาชิมกันก็คือรสชาติหมูกระทะ
พอไหมล่ะแม่เต็ม
ไม่เหลือที่แล้วค่ะความหิวค่ะความหิวค่ะ
น้ำจิ้ม
เอาที่มากินเลย ไม่หรอกไม่เป็นไรเราไม่ชอบกินกุ้ง ฉันว่ากินผักบุ้ง นี่ละมั้งคือมันหมูของเขา
ไม่ใช่
นั่งลงเฉยเลย
น่ารักจังเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาที่บ้านพักนะคะอ่ะกลัวว่าทุกคนจะมองเราไม่เห็น ตอนนี้เนี่ยเราออกมานั่งอยู่ตรง ระเบียงนะคะ ของบ้านอิงดาว อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนกันแล้วแหละ เพราะว่าเรามานั่งสักพักแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราจะต้องไป กิ่วฝิ่นนะคะ ซึ่งเราจะต้องออกจากที่นี่ประมาณตี 5ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทั้งที่พักแล้วก็ journey ในพรุ่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วไป Good morning ค่ะทุกคนก็เช้าแล้วนะคะของวันถัดไป วันนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นไปที่กิ่วฝิ่นกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบเตรียมตัวเตรียมใจ ก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวเราจะต้อง ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งตื่นเช้ามากวันนี้ก็คือตื่นประมาณตี 5แล้วก็เนี่ยตี 5:45เราก็ต้องขึ้นรถนะคะแบบ latest ขึ้นรถไป เหมือนอารมณ์ขึ้นภูชีฟ้าอะไรประมาณนี้เพลงอะเคยขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแค่แบบตรงที่ภูชีฟ้ามั้งเท่าที่จำได้นะแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะทุกคน หน้าสดมาก ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบ ออกกันมา แต่เหมือนจะมีคนไปด้วยอยู่นะ แบบจะมีคนร่วมทริปกับเราอยู่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ไปถ่ายดูข้างบนนะคะ โอเค ถึงแล้วจ้า ไปเราเดิน อ่ะแม่เดิน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนกิ่วฝิ่นแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นวิวนะคะที่เราได้ในวันนี้ ก็คนเยอะมาก โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่จนฟ้ามันสว่างแล้วนะคะ นี่ก็คือ
นะคะ
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีเป็นพระอาทิตย์ดวงกลมๆเหมือนตอนที่เราไปภูชีฟ้า แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบว่าแสงๆนะคะทุกคน นี่ หนึ่ง สองสาม
เราก็กำลังจะ เดินลงกันนะคะ จากตรงที่เราลงรถมาถึงตรงนี้เนี่ยใช้ระยะทาง 200 เมตรเท่านั้น แต่ว่ามันก็จะแบบขึ้นชันๆหน่อย ถ้ามากับป้าๆแม่ๆก็จะต้องช่วยกันเดินๆนะจ๊ะ บายคิวฟินบาย
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color, and everything's feeling brand new. Well, I read that the French
โอเค ตัดภาพมานะคะ อันนี้ก็คืออาหารเช้าของเรา <laughs> เป็นข้าวต้มกับไข่ลวกแบบไข่แบบยางมะตูมหน่อยๆ ก็ นี่คือวิวของเราในวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรากินข้าวเช้าต่างๆนานา เราก็ ย้ายมาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านอัญชันนะคะ อยู่ตรงนี้ ของอยู่ในแม่กำปองเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่น้ำตกนะคะ โดยนั่งรถเหลืองอันนี้ ด้วยความบังเอิญก็คือ พี่รถเหลืองเป็นแฟนกับพี่
ของ
เจ้าของบ้านพัก เราก็เลย
แล้วรถเหลืองนี่ก็มีคันเดียวในแม่กำปอง
ใช่รถเหลืองมีคันเดียวในแม่กำปองแล้วเราก็ได้นั่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปอะไรยังไงก็รอติดตามชมด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูน้ำตกนะคะ แล้วก็ทางเดินจากน้ำตกลงมาที่ หมู่บ้านแม่กำปองด้วย เพราะวันนี้เนี่ยเราก็จะเตร็ดเตร่
เดินป่า
อยู่ที่หมู่บ้านกับในป่าน้ำตกนะจ๊ะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะคะทุกคน
French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris.
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เพลงกับพี่ฝ้ายพี่ฝนก็เราเหลือกันอยู่3คน <laughs> เพราะว่าทุกคนก็คือทนไม่ไหวแล้วเดินเข้าไปแล้วในน้ำตก ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแม่กำปองแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นรถเหลืองที่มีคันเดียวเท่านั้นในแม่กำปอง
ถ้าเกิดเป็นคันอื่นก็จะเป็นสีแดง
ก็คือ ใช่ สีแดง สีดำ สีขาว สีเทาอะไรเงี้ย อันนี้ก็สีเหลืองก็ใครมาก็ติดต่อพี่เขาได้ค่ะ เราก็ได้ถ่ายรูปบนนี้เดี๋ยวรอตามดูได้นะคะ ดูเสื้อผ้านี้จาก Air Studio นะคะ จากร้าน Air Studio
ขึ้นไอจี
ขึ้น IG ไปกดดูได้ว่าชอบเสื้อผ้าอันไหน อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบเมาคีล่าสัตว์เดินป่า จะมาเที่ยวเหนือเดินป่าก็ซื้อได้นะคะ
เข้ากับสีเขียวมากๆเลยนะ
ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินน้ำตกแม่กำปองนะคะ แล้วก็เดินลงไป หมู่บ้านแม่กำปองกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรอร่อยๆกันบ้างนะคะ ไม่ได้มาสายกินแต่ว่าหิวมากตอนเนี้ยโอเคค่ะ
หิว
ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ที่น้ำตกแม่กำปองไปเลย
I saw you walking in the street one day, it was a Sunday. You had flowers in your hair and you were dancing.
มาค่ะ เดี๋ยวเพลงจะพาไปเดินป่ากันเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากไป
Headphones on, didn't care then. Everyone was watching you moving to the beat, 'cause swerving in the street just to get a glimpse of you. You were posing for them, yeah, you were strutting for them, 'cause you know just what you do. So if I never told you, baby, you should know I'm going crazy. I can't help myself anymore. 'Cause I've been looking for the one and now I think I found your love. 'Cause things have never been this good before. 'Cause you're dancing in the corner, you're dancing how you wanna, and I can't help but smile. And then I started tap my feet and baby, moving to the beat, yeah. Summer nights with you and I never thought I would have felt that love I was dreaming of. But my head is over heels and now you got me. And I just can't breathe with you here, babe. You
ตอนนี้กำลังเดินข้ามน้ำตก ตอนแรกก็เอ๊ะ มันเดินทางไหนนะ แล้วก็แบบอ๋อ มันเดินทางนี้ มันก็มีทางข้ามมานะคะ อย่างนี้ เราก็ข้ามมาถึงตรงนี้ ก็อย่างแรกขอแนะนำคือใครที่จะเดินป่านะคะเพลงอ่ะเป็นคนเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วป่าเนี่ยทุกป่ามีเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ทุกที่ก็จะมีเจ้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาเดินป่าก็จะต้องไหว้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าทำอะไรพีเรนในป่าเด็ดขาด อันนี้คือคำ suggest นะคะ คือไหว้ก่อนว่าเราขออนุญาตเดินตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาอนุญาตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะป่าก็คือสิ่งหนึ่งที่ใหญ่เลย แล้วก็มีเจ้าที่มีเจ้าป่าเจ้าเขา เราก็ต้องเคารพเขาก่อนนะคะ กว่าจะเดินแบบผ่านเขาไปอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ใส่กางเกงยีนของ L Studio นะทุกคน ก็ตัวนี้ 950 บาทเป็น Baby Blue Jeans เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เนื้อผ้าดีมาก ทรงดี แล้วก็ทรงจะเป็นแบบวินเทจโคร่งๆหน่อย ในตอนนี้นะคะเราก็เดินมาจนสุดทางแล้วจากที่เราเริ่มมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกิน
ข้าวซอย
<laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวซอยนะคะเราก็ไปกินข้าวกลางวันกินข้าวโพดอะไรเงี้ยเดินเล่นบ้านแม่กำปองชุมชนแม่กำปองอะไรก็ว่าไปนะคะว่ามีอะไรขายบ้างแล้วก็เราจะไปกินอะไรกันบ้างนะจ๊ะก็จะเป็น
ข้าวซอย
กกแอนพอ แอนพอพาทัวร์ข้าวซอย
ข้าวซอย แล้วก็
อาหิว
ส้มตำด้วย
ส้มตำ
แล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวโพดแล้วก็มัน แล้วก็ไข่ปลา
อันนี้ก็คือมี plan แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
It's real. You can dance 3 in the morning. Don't wanna pretend like I just wanna be friends. So if I'm being honest.
โอเคทุกคน พอยแรกนะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องกินข้าวก่อน แต่ว่าเราก็มาเปิดตัวที่มันหวานจ้า ก็หิวมากแล้วก็เป็นทางเดินลงผ่านพอดี ตอนนี้เราผ่าน วัดแม่กำปองนะคะ อยู่ด้านขวามือ อันนี้นะคะ เอาเล
มีคนอยากกินแล้วหนึ่ง
ย ชิมสิ หวานอร่อย
ถือนะถือนะถือ
อร่อย รู้สึกมันอร่อย
มีทริคเล็ก ๆ มาบอกว่า เวลาดูมันหวานญี่ปุ่นอะ ยังไงถึงจะหวานมากรู้ไหมคือ ถ้าเกิดบีบออกมาแล้วมันมีแบบเหมือนเป็นน้ำเชื่อมเป็นคาราเมลอยู่อะอันนั้นจะหวานมาก นะแต่ว่ามันหวานแบบนี้ก็เป็นเกรดแบบ ต่ำๆของญี่ปุ่นอะแต่มันจะมีมันแบบเกรดแบบโลละ1,000กว่าบาท2,000อะไรเงี้ยพวกนั้นก็คือแบบกินแล้วลอยเลย
จะถือว่าใช้ได้นะ กินมันติดเผือกกิน
เป็นอย่างนี้เหรอ
ติดไปหมด แม่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในหมู่บ้านแม่กำปองแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะหาที่กิน จริงๆแล้วเนี่ยดูร้านข้าวซอยตรงนั้นไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินดูอีกนิดนึงแล้วก็กลับมานะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะกินที่ไหนเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะ
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love that shines in mine. And I see it in yours too. So now I sing to you. And when you go, you leave me here all alone.
พี่ฝ้ายอยากกินปะ
ไส้ย่าง ได้ค่ะเลือกเองเลือกเองได้นะ กินด้วย
เราควรปะคะไม้คนละไม้ไหม
ได้ได้
ดึงดึงได้ไส้ย่างมาเนาะข้าวโพด อันนี้นะคะเขาเรียกว่า
ไข่ปาล์ม
ไข่ป่าเหรอ
ไข่ปาล์ม
ไข่ป่า เป็นของกินที่ แนะนำในแม่กำปอง
เขาเรียกว่าเป็น signature
เรื่องของแม่กำปองนะคะ
คือมันจะเหมือนไข่ที่จะเอาไปตุ๋นน่ะแต่ว่าตุ๋นนั่นคือการนึ่งแต่นี่เขาเอามาย่าง ทำมาย่างเหมือนห่อหมกอะห่อหมกถ้าเกิดเราไปนึ่งมันจะเป็นห่อหมกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไปย่างมันจะเป็นงบ ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อืม
นี่นะคะ อันนี้เป็น ไข่ป่ามนะคะ รสชาติอร่อยดีเมื่อกี้พิงชิมไปแล้ว มันก็คือคล้ายๆไข่ตุ๋นบวกไข่เจียว อย่างนี้
น้องน้องเอ๊ะน้องเพลงที่เราดูมาแล้วมีตายายอ่ะ
อ๋อ มันเป็นไข่ที่ไม่จืด เป็นไข่ที่แบบเค็มๆอร่อยชิมปะ
มีอะไรบ้างอ่ะที่สั่งไป
มี แหนมน้ำพริกกับหมูน้ำพริกหนุ่มอ่ะ แล้วก็มีข้าวซอย
I'll be waiting, we can make it because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing.
ผัดไข่จ้า
มาแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวซอยไก่ของเรา แล้วก็มีเชียงดาผัดไข่ นี่เราก็สั่ง น้ำพริกหนุ่มนะคะ แล้วก็มีแหนมอ้าวหมดแล้ว <laughs> แหนมหมดแล้ว
ตาวอนเหลือเกิน
คือข้าวซอยไก่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาซื้อข้าวโพดนะคะ
Playing on all this waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I.
ตัดภาพมานะคะ อันนี้ก็คือหมูกระทะตอนเย็นเหมือนเดิม อุ้ยอ้าวจับภาพไว้ได้ ขอเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเราอ่ะก็ไม่หิวแหละ เพราะกินกลางวันแบบเย็น แล้วก็เหมือนลงไปแบบคือกลับขึ้นมา แล้วก็นั่งรอนอนรอ แล้วสักพักก็แบบ เอ๊ะลงไปเฮือนกาแฟดีกว่า พอไปเฮือนกาแฟเขาก็ปิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ เดินไปเดินมาเอาหมูกระทะก็ปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีที่แล้วก็เลยกินมาม่าก็แหละกลับมาปุ๊บ ก็เนี่ยก็คือที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าก็ไม่ค่อยหิวนะ แล้วก็
จากพัก
ไม่หิวหรอกตอนแรกเราจะกินมาม่าแล้วปรากฏว่าไอ้นี่
เจ้าของบ้าน น้ำร้อน
กาน้ำร้อนมันไม่ร้อนเขาก็เลยเอากาน้ำร้อนมาเปลี่ยนให้
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ถามว่ากินอะไรหรือยัง
อืม
เราก็บอกเขาว่าเราจะต้มมาม่าแต่มันไม่ร้อนเขาถามว่ากินอะไรหรือยังเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวสั่งหมูกระทะให้ไหมเขามีบริการ
อืม เออแต่เขาโทรไปถามก่อนว่ามันปิดหรือยังแล้วโทรไปถามเขาก็ยังไม่ปิดก็เลยแบบเออเลือกมาแบบมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรแบบเนี้ย
เออ อืม
แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเราได้มานะคะไซส์
ก็เนี่ยเป็น
ใหญ่
เนี่ยกล่องแบบเนี้ยครับไปเนี้ย สี่กล่อง พร้อมกับผักหนึ่งชุดเต็มเต็ม
เป็นสี่กล่อง ผักหนึ่งชุดแล้วยังไงคะ
ผักมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
599 599 ผักก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ
อ่ะ ใช่แล้วเสร็จปุ๊บ พอมาถึงเนี่ยเราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมทานแล้วสิ่งที่น่ารักก็คือเจ้าของบ้านนะคะเขาก็เอาจัดชุดผักอันนี้มาให้ซึ่งก็คือดูดีกว่าชุดผักที่เราจ่ายเงินได้มา
เขาบอกว่าเห็นผักน้อยกลัวทานกันไม่พอ
อันนี้
ใช
อืม่ คือน่ารักมากนะคะทุกคนน่ารักตั้งแต่แบบเขาแคร์ด้วยว่าแบบเออเรากินข้าวหรือยังเรากินข้าว
อืม เออใช่เขาบอกด้วยเขาบอกด้วยว่าตอนที่เรายังไม่สั่ง
มีข้าวสวยเอาไหม
เออไม่ใช่เออทอดไข่เจียวไหมกินไปกินอะไรพร้อมกล่อง
ทอดไข่เจียวไหม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็ถามแบบสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเออปกติมันคือแบบยากมากเลยนะที่จะแบบว่ามีคนแคร์อะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่นะคะเขาก็บอกว่าอ่ะกลัวน้ำจิ้มไม่พอเขาก็เอามาให้นะคะซึ่งก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ ที่เราต้องการพอดีก็คือเราจะรีวิวว่า แบบชุมชนเล็กๆเนี่ยค่ะชุมชนแม่กำปองบ้านแม่กำปองเนี่ยมันก็มีบ้านหลายหลังเลยนะทุกคนแบบมีโฮมสเตย์มีบ้านที่เขาเปิดให้คนมาพักอะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็จะเป็นบ้านเขาเองบ้างหรือว่าเป็นบ้านที่ปลูกขึ้นมาเองบ้างนะคะแต่ว่าเราอ่ะก็พยายามหาเยอะมากเลยค่ะทุกคนว่าแบบเอ๊ะมันจะมีบ้านหลังไหนที่ว่างไหมนะเพราะเรามาช่วงที่มันเป็นวันหยุดยาวอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ ก็มาเจอบ้านหลายบ้านมากที่โอเคว่างอยู่แบบ 2-3 บ้านก็มาเจอบ้าน 2-3 บ้านที่ยังว่างอยู่นะคะแล้วบ้านอัญชันเนี่ยที่เราพักอยู่ชื่อว่าบ้านอัญชันแม่กำปองนะคะก็ อยู่ๆก็คือแบบมาเจอปุ๊บในชิลไปไหนหรือรีวิวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็เจอว่าแบบเออมีบ้านนี้อะไรเงี้ยโทรมาเขาก็บอกว่ายังว่างอยู่คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีความ friendly และน่ารักตั้งแต่ตอนโทรคุยแล้วนะคะทุกคนตอนเพลงโทรคุยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยขับรถอยู่เดี๋ยวอีก5นาทีนะเขาจะส่งรายละเอียดให้ในไลน์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบส่งมาเลยหลังจาก5นาทีนั้นแล้วก็เราก็เลยบอกโอเคราคามันก็ไม่แพงมากนะคะคนละ550อันนี้คือรวมอาหารเช้านะคะทุกคน รวมเป็นข้าวต้มอะไรเงี้ยเป็นอาหารเช้าแล้วก็พอมาถึงเนี่ย ก็ service ดีมาก คือเรื่องรถเอยที่วันนี้ทุกคนเห็น แล้วก็เรื่องแบบ หมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย การมีน้ำใจ คือเพลงกำลังจะบอกว่าบ้านมันมีหลายบ้าน แต่ว่ามันยากมากเลยที่เราจะมาเจออะไรที่บังเอิญขนาดแบบว่าเราจะเช่ารถเหลืองอยู่แล้วอะแล้วคือเขาก็คือแบบเป็นเจ้าของรถเหลืองพอดีอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มาอยู่ที่บ้านนี้พอดี แล้วก็แบบว่า เป็นบ้านที่โอเคสำหรับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบได้หมูกระทะด้วยนะคะทุกคน อะไรประมาณนั้น ก็เราจะบอกว่าถ้าใครมาแม่กำปองเนี่ยก็มาพักได้นะคะ บ้านอัญชัน เดี๋ยวเพลงจะใส่รายละเอียดที่พักเอาไว้ทั้งทริปนี้นะคะ ลงใต้ description box เลย ใครที่แบบอยากจะรู้ว่าเพลงพักที่ไหนบ้าง อยากจะเข้าไปดูรีวิวอะไรเงี้ย ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ใต้ description box เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เพลงขอตัวไป
ตามโปรแกรมเราจะไปเที่ยวป่า
กิน หมูกระทะก่อนนะจ๊ะ
ไอ้น้ำมันอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยที่เล่า
อ่ะ
ที่เขียนเล่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว